มาทุกคนมากินต่บข้าวปุ้น,น้ำกันเดอมือนี้เดอร์ะลงมือเลยต่บข้าวปุ้นตอนสวยเนะทุกคนเนาะตําเส้นข้ปุ้นแห้งเอามาต้มเอา รสชาตส้มนวัวเนาะเตินโตแล้วฮั่นจะบ่มาก,กินหวานไปไหนประเภทตำส้มนะบ่หวานแต่ว่าต้องน,วนวัวขาดนัวบ่ได้อืมแต่มันแก่กระโดด ปมือนี้คอซื้อใหม่ใหม่เห็นบ่ลงทุนซื้อใหม่ไปเลยทุกคนโดยธรรมดาเนะี่ย Ừ, vượt vợ, để tạo cho nó.